สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ เปิดดวงปังเดือนมิถุนายน 2566 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นเช่นไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกใบ้ให้นิดนึงว่าแหมดีเหลือเกิน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณหิ้งพระมินิมอลนะครับจาก FASTTECT มูง่ายๆแบบมินิมอลเป็นหิ้งพระที่ทันสมัย เข้าได้กับทุกสถานที่นะ โต๊ะนะ หลังโต๊ะนะ หลังตู้ ฝาผนัง ออฟฟิศ ห้องพระนะได้หมดคอนโดนะ ติดตั้งง่ายขาเหล็กใหญ่ยาว ไม่ยุบตัวเช็ดน้ำได้นะครับ LINE แอดที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็เข้าไปดูไปศึกษากันได้ www.fasttech.com Facebook FASTTECT Instagram แล้วก็ TikTok ก่อนจะรับชมคลิปครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดือนมิถุนายน 2566 มีดาวย้ายอยู่นะครับ ดวงแรกก็คือดาวพุธ ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีพฤษภ 2 มิถุนายนนะครับ ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมิถุน 15 มิถุนายน ดาวพุธ พุธอีกแล้ว ยกเข้าสู่ราศีมิถุน 18 มิถุนายน พุธเนี่ยย้ายเข้าพฤษภ 2 มิถุนาแล้วก็ย้ายเข้ามิถุน 18 มิถุนาเดินเร็วมากนะครับ ดาวอังคารครับยกเข้าสู่ราศีสิงห์ 30 มิถุนายน ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ 30 มิถุนายน ซึ่งตรงนี้จะยกยอดไปเดือนกรกฎานะ เพราะว่าในเดือนมิถุนายนนี้ อังคารกับศุกร์เนี่ยเขาอยู่ที่กรกฎเต็มเดือนนะครับ ฉะนั้นเรามาพิจารณากัน เริ่มกันที่ดาวพระพุธครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ครอง คู่หุ้นส่วน คู่ค้า การติดต่อเจรจา พุธคือปาก พุธคือการสื่อสารนะครับ ดาวพุธเข้าบ้านดาวศุกร์ อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ พุธโยกหน้าดวงชะตาแบบนี้สวยงามนะครับ ก็ถือว่า 2 ถึง 17 มิถุนาเนี่ย ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เสียต่อดวงชะตานะครับ ก็สบายอกสบายใจได้นะครับ เข้าบ้านดาวศุกร์เรือนคู่ธาตุ แล้วก็เข้าราศีพฤษภ ดาวพุธธาตุน้ำ ราศีพฤษภเป็นธาตุดิน น้ำดินส่งเสริมกันนะครับ ถัดจากนั้นดาวพุธครับ เห็นไหม2 มิถุนาย้ายเข้าพฤษภ พอ 18 มิถุนาเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตราธิบดี นอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้ตำแหน่งอัมพุจตุรเกณฑ์นะครับ อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถาน จันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อย อีกพฤหัสพิพัฒน์การเพิ่มพูนผลนา สี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยา เนี่ยสวยงามครับ นะดาวพุธอยู่ในภพที่4แล้วเป็นเกษตรด้วยมีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องอะไรหลักทรัพย์ครับ เจรจา นะการเจรจาใครกำลังที่เจรจาต่อรองในเรื่องการซื้อขายหลักทรัพย์ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ซื้อไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ขายไม่ว่าท่านจะเป็นคนกลางในหน้าเอเจนต์ทั้งหลายนะครับ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนการที่ดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้เอาพูดง่ายๆหลักทรัพย์มั่นคง มั่นคงจากการติดต่อมั่นคงจากการเจรจา นะ งั้น ทั้งฝ่ายซื้อฝ่ายขายทั้งฝ่ายนายหน้าคนกลางยิ้มนะถ้าเป็นลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงดีส่งผลแบบนี้อย่างชัดเจนนะครับ ถัดมาอีกดวงหนึ่งนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริครับ อริแปลว่าอุปสรรคนะไม่ใช่ศัตรู อริคืออุปสรรค เหตุการณ์ที่มากั้นขวาง สถานการณ์ที่เข้ามาทำให้ มันยากขึ้น ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องตกใจมนุษย์ทุกผู้ทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ สอบเลื่อนขั้น ก็ถือว่าเป็นอริแล้ว เห็นไหมสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบเลื่อนขั้นจากป.1 เป็นป.2 เนี่ยแหละคืออริทั้งนั้นสอบเลื่อนขั้นจากตำแหน่งพนักงานเป็นหัวหน้างาน สอบเข้ารับราชการ ทำผลงานการประเมิน เพื่อให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนี้คืออริครับฉะนั้น อริในความหมายของโหราศาสตร์แบบของผมเนี่ยนะ อันนี้ดีเลยนะเพราะซาดิสไง <laughs> คนเราจะสำเร็จจะรวยได้เนี่ยมันต้องผ่านครับนะ ไอ้ดวงที่บอกโอ้ยอะไรก็ง่ายไปหมดเงี้ยไม่มีจริง นะครับดวงชะตาทุกชีวิต มันต้องมีโอกาส โอกาสมันมาพร้อมอุปสรรคฉะนั้นอุปสรรคที่เข้ามาผ่านพ้นไปได้มันสำเร็จ งั้นดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริไปไหนอริไปเรือนพันธุเหมือนกันอ้าวแสดงว่าอุปสรรคปัญหาที่ขัดขวางมานานในเรื่องหลักทรัพย์ ตอนนี้มันจะสำเร็จ สำเร็จเพราะอะไร สำเร็จเพราะว่าดาวเจ้าเรือนดาวพุธนั้นไซเป็นเกษตราธิบดีแล้วอาทิตย์กับพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ที่ดูดีต่อกัน เขาเรียกว่าเป็นคู่เจรจา คู่ชื่อเสียง อาทิตย์คือเกียรติยศ พุธคือโฆษกโฆษณาขยายประชาสัมพันธ์ พันทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยดูดี ความสำเร็จที่ท่านฝ่าฟัน สิ่งยากๆที่ท่านต่อสู้มา จะได้รับการโปรโมทจะได้รับการยกย่อง เรียกว่าสำเร็จอย่างเดียวไม่พอ ยังมีคนส่งเสริมยกย่องพูดถึง เป็นเรื่องของชื่อเสียงเข้าไปอีก ซึ่งตรงนี้ดูดีแล้วดาวอาทิตย์ที่อยู่ราศีมิถุนนั้นได้ตำแหน่งราชาโชคครับ อุจจวิราชราชโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาต้องก็มาเอง และดาวอาทิตย์เป็นราชาโชค โยกหน้าดาวพฤหัสซึ่งคือดาวประจำตัวของท่าน นะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่เรือนการเงิน แล้วดาวพฤหัสก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าดาวคู่มิตรต่างเป็นราชาโชคทั้งคู่ อันนี้ส่งเสริม ดวงชะตาอย่างชัดเจน นะครับตัวท่านเองเป็นราชาโชคอยู่แล้วคือมีโอกาสได้สัมผัสได้ลิ้มรสความสำเร็จ และสำเร็จเรื่องไหนเรื่องเงิน เพราะดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงิน ดาวอริ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับหลักทรัพย์มันเป็นเกษตรอะ ดาวอริเข้าไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์เป็นราชาโชคดาวหลักทรัพย์เป็นเกษตร แล้วโยกถึง ดาวประจำตัวของท่าน อย่างชัดเจนครับอันนี้สวยงาม อันนี้สวยงามมาก ดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยยังนอกจากจะเป็นเกษตรแล้วยังเป็นจตุรเกณฑ์ด้วยเห็นไหม จตุรเกณฑ์แปลว่าองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์แปลว่าที่หนึ่ง คือเกณฑ์ดีที่หนึ่งของดวงชะตา ถามว่าดวงแบบไหนดีที่สุดอาจารย์มหาอุดมหาจักร รูปดวงอะไรต่างๆนานาเนี่ย คำว่าโหราศาสตร์ไทยนะผมยกเฉพาะโหราศาสตร์ไทย คำว่าองค์เกณฑ์ คือดีที่สุด ฉะนั้นดวงชะตาใครเนี่ยได้องค์เกณฑ์เนี่ย ถือว่าเป็นจุดที่ดี องค์ไปว่าที่หนึ่งอ่ะเข้าใจไหมงั้นดวงเกณฑ์แบบนี้มาดีเป็นที่หนึ่ง ดวงใครได้องค์เกณฑ์ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่าง แน่นอนเกิดมาเนี่ยต้องได้รับความสำเร็จในชีวิต อันเนี้ยเป็นองค์เกณฑ์เลยดาวพุธเป็นองค์เกณฑ์ ถูกไหม ฉะนั้นประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรหลักทรัพย์ และตัวเองก็เป็นไงหาเงิน การเงินและหลักทรัพย์แล้วมันโยกถึงกันแบบเนี้ยเห็นไหม ฉะนั้นสวยงามและอาทิตย์กับ พฤหัสเนี่ยดาวคู่มิตรเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยนะ เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย แล้วราหูกับเสาก็โยกกันเนี่ยอันนี้ก็คู่มิตรใหญ่เห็นไหมดวงชะตาของท่านดูดีและสวยงามและสังเกตดูดาวเรียงตัวกันเนี่ยเป็นไงโอ้โห7ราศีรายระดับ ลัคนาอยู่หลังเรียกขับพลหาร เนี่ยสวยงามเลยแล้วก็เรียกว่าลัคนาขับพล นะครับ ดูดีครับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวเป็นราชาโชคดาวอาทิตย์ก็เป็นราชาโชค ถัดมาดาวศุกร์ ราชาโชคอีกโอ้โห แม่ทำไมมันดีอย่างนี้นะลัคนาราศีมีนดาวศุกร์คือดาวสังคมชื่อเสียงเพื่อนฝูง ก็เป็นราชาโชค มีแต่เรื่องดีๆดาวประจำตัวราชาโชคโอ้โหอาทิตย์ก็ราชาโชคดาวศุกร์ก็ราชาโชค ดาวอังคารล่ะดาวการเงินของท่านนะดาวการเงินคือดาวอังคารนะตัวเองอ่ะไปอยู่ในเรือนการเงินคือตัวเองไปหาเงินแล้วเงินไปไหน เงินมาอยู่ในภพที่5ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งอีกแล้ว อัมพุอุดมเกณฑ์นี่ นะแหมอาจารย์นี่เชียร์จังเลยนะอัมพุอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามาก องค์เกณฑ์เนี่ยแปลว่าดีที่หนึ่ง แต่อุดมแปลว่ามาก อัมพุคือภูมิโมคืออังคาร หลายคนคงสงสัยอัมพุอะไรวะอาจารย์อัมพุก็คือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์น้ำไง มีนเนี่ยปลา ใช่ไหมนะจัดอยู่ในประเภทสัตว์น้ำอัมพุนะสัตว์น้ำอัมพุคือภูมิโมดาวอังคารชีโวโสโรและโสราพันธุ และปุตตาและสุภาวะสำคัญนี่ดาวการเงินไปอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก ก็แปลว่าอะไรเงินมาก ตัวเองไปหาเงินแล้วเงินก็มากด้วยแน่ พูดง่ายๆว่ามีโอกาสครับในเรื่องของ ไปพบ โอกาสในการทำมาหากินพบโอกาสในการทำอาชีพต่างๆหรือแหล่งรายได้ใหม่ๆเพราะปุตตะแปลว่ากำเนิดใหม่ แล้วอังคารนั้นไซอยู่คู่กับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่มิตรกัน เห็นไหมอันนี้อยู่ด้วยกันเลย ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่เห็นไหมอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอันนี้ก็คู่มิตรอังศุกร์ปากหวานก็อังคารรับเอา ฉะนั้นดาวคู่มิตรทำมุมดีต่อกัน หลายดวง ฉะนั้นสวยงามมาก นี่นะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูกับพุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวาน อังคารรับเอา ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน เห็นไหมดาวคู่มิตรเขาเรียงตัวกันสวยงามตามท้องเรื่อง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ที่ผ่านมาทายเนี่ยนะ ภาพรวมดูดี แต่มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งถูกไหม แต่ตอนนี้เข้าสู่โหมดเดือนมิถุนาปุ๊บเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาพลิกผัน ไปในทางที่ดีอย่างชัดเจน ดาวได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์ได้ราชาโชคอีก3ดวง โอ้โห เป็นเกษตรอีก แม่ตำแหน่งนี้มันไม่ธรรมดา และรูปดวงตอนนี้คือวันที่30มิถุนายนนะ ซึ่งพระจันทร์อยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าพระจันทร์เนี่ยอยู่ประมาณวันที่27มิถุนาเนี่ย พระจันทร์จะอยู่ที่ราศีกันเล็งลัคนาท่าน พระจันทร์อยู่ที่ราศีกันก็ได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นเดียวกัน แต่เผอิญพระจันทร์เป็นไง มันเดินเร็วครับ2วันครึ่งย้าย2วันครึ่งย้าย ฉะนั้น ถ้านับวันที่27มิถุนา พระจันทร์จะเป็นราชาโชค รวมราชาโชคในดวงชะตา4ดวง แล้วเป็นราชาโชคในภพดี เรือนดีทั้งหมด อันนี้ก็หลักทรัพย์ อันนี้ก็การเงิน อันนี้ก็เริ่มต้นการเรียกว่าโครงการสิ่งใหม่ๆ ชื่อเสียงความสำเร็จ วงการใหม่ อันนี้ก็คือคู่หูคู่เจรจา คู่รัก คู่ครอง แม่มันดีไปหมดอะ มันดีไปหมดจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ รูปดวงสวยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกพื้นฐานชาวลัคนาราศีมีน ท่านเป็นคนที่หนึ่งนะ ไม่โลภ ลัคนาราศีมีนเนี่ยไม่โลภ ถูกไหม เพราะว่าเป็นราศีก็เรียกว่าราศีสุดท้ายแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> คือขอความสบาย อยู่แบบสบายๆ ไม่ชอบชิงดีชิงเด่นนะ ชอบแบบ เขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลัง เราก็ทำงานของเราให้ประสบผลสำเร็จไป ไม่ชอบแข่งขัน ไม่ชอบอวดอ้าง ไม่ชอบ อวดดี นี่คือชาวลัคนาราศีมีน ฉะนั้นเวลาที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาถึงนี่ไง ให้ดาวเจ้าเรือนอริ คือดาวอาทิตย์ไง เพราะอาทิตย์คือยศศักดิ์ชื่อเสียง เกียรติยศ ชาวลัคนาราศีมีนไม่ชอบ เป็นไง ชอบอยู่แบบ สบายๆ ใครอยากจะมี ใครอยากจะดัง เชิญ ฉันอยู่ในแบบที่ฉันมีความสุข ชอบ นะ ชอบเป็นเบื้องหลัง เป็นผู้สนับสนุน แต่จริงๆอ่ะ คือคีย์แมนคนสำคัญ นะ มีนเนี่ยนะ ถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ ลุงป้อมอ่ะ <laughs> คืออยู่เงียบอยู่เบื้องหลังไม่วุ่นวายไม่มีอะไรเลยนะแต่เป็นไงทุกคนเข้าหาทุกคนนับถือก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ไม่ได้ พูดถึงการเมืองนะหมายถึงชี้ให้เห็นภาพ มีนไม่ค่อยออกตัวโดดเด่น เป็นเบอร์หนึ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นคนสำคัญเป็นคนที่อยู่ความสำเร็จเบื้องหลัง นี่คือลัคนาราศีมีนครับผม นะฉะนั้นเขาถึงได้บอกดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเพราะว่าไม่ชอบเป็นไงไม่ชอบที่จะมีแบบโอ้โหต้องเป็นเบอร์หนึ่งต้องเป็นเกียรติยศต้องเป็นผู้นำใครอะไรอย่างเงี้ย มีนไม่ชอบชอบแค่แบบมีความสุข มีความสุขอยู่สุขสบายไม่วุ่นวายปลีกวิเวก แต่เรื่องเงินทองเนี่ยไม่มีปัญหาเลยลัคนาราศีมีนเนี่ย ดูดีครับ ยิ่งในปีนี้ชัดเจนมากๆในเรื่องดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินและมีตำแหน่งเป็นราชาโชคท่านจะไปเจอโอกาสใหม่ๆใครที่กำลังหางานใหม่อาชีพใหม่ จะได้โอกาสดี นะขยายงาน ขยายรายได้เจอช่องทางหารายได้ใหม่ๆ ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเดือนมิถุนายนนี้ ดีสถานเดียว มองเห็นแล้ว นะมองเห็นแล้วจากดวงดาวเนี่ยเข้าสู่ภพดีมุมดี คำว่าดีไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคนะเพราะจุดหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์มันเป็นดาวอริอุปสรรคไงแต่มันก็คืออุปสรรคนั้น เอามาให้ท่าน ได้ก้าวข้ามผ่านไปเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จแน่นอนครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลจาก FASTTECT ด้วยมูง่ายๆแบบมินิมอลครับและ add ไลน์ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนโอ้โห ย้ำอีกครั้งครับดีแน่นอนเฮงเฮงปังปังรวยๆครับสวัสดีครับ